นึกถึงความตายสบายใจนักมันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ คำกรบทนี้เป็นคำกรของสุนทรภู่ที่ได้แต่งเอาไว้เมื่อนานมาแล้วอันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีโจรเวียนว่ายตายเป็นผี ถึงแสนรักแสนร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนอเรา ธรรมะสวัสดีท่านสาธุชน คนมีความคิดที่ดีๆทั้งหลายทุกท่านธรรมะเตือนใจในคลิปนี้ก็จะขอ พูดถึงเรื่อง มรณานุสติก็คือการระลึกนึกถึงความตายอยู่สม่ำเสมอ ซึ่งพระพุทธองค์ท่านได้สอนภิกษุทั้งหลายสอนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นะให้เจริญ
มรณานุสตินุสติ เพื่อว่า
นุสติ เพื่อว่า
ชีวิตของเรานั้น
ให้ชีวิตของเรานั้น
ดำเนินไปในทางที่ไม่ประมาท
ดำเนินไปในทางที่ไม่ประมาท
ไม่ขาดสติไม่เผลอเรอ
ไม่ขาดสติไม่เผลอเรอ
ไม่ลืม
ไม่ลืม
ความจริงสัจจะของชีวิตนั้นเป็นเช่นไร
ความจริงสัจจะของชีวิตนั้นเป็นเฉกเช่นไร
ชีวิตของเรานั้น
ชีวิตของเรานั้น
ต้องพบเจอประสบพบพาน
ก็จะต้องพบเจอประสบพบพาน
แบบนี้ทุกคน
แบบนี้
บางคนบางท่าน
ทุกคน บางคนบางท่าน
อาจจะมีความเข้าใจว่าอาจจะมีความคิดว่า
อาจจะมีความเข้าใจว่าอาจจะมีความคิดว่า
ไม่อยากรับรู้
นะไม่อยากรับรู้
เรื่อง ความตายไม่อยาก
เรื่อง ความตายไม่อยาก
ได้ยินไม่อยากได้ฟังไม่ได้อยาก
ได้ยินไม่อยากได้ฟังไม่ได้อยาก
สนใจแต่มันคือสัจจะมันคือความจริงชีวิต
สนอกสนใจแต่มันคือสัจจะมันคือความจริงของชีวิต
เหมือนในวันหนึ่งเรา
เหมือนในวันหนึ่งเราก็จะต้อง
เจออย่างแน่นอน
พบเจออย่างแน่นอน
ไม่ว่าคนคนนั้น
ไม่ว่าคนคนนั้น
จะเป็นคนมีคนดีคน
นะจะเป็นคนมีคนดีคน
มั่งมีเศรษฐี
มั่งมีเศรษฐี
มีเงินมีทองเป็นยาจกวันนี้พวกขอทาน
มีเงินมีทองเป็นยาจกวันนี้พบขอทาน
เป็นดาราเป็น
เป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักร้องอะไรต่างๆล้วนแล้ว
นัก ร้องอะไรต่างๆล้วนแล้วจะเจอ กับสัจจะ
จะเจอกับสัจจะ
ของชีวิตอย่างแน่นอน
ของชีวิตอย่างแน่นอน
ฉะนั้นเมื่อเรารู้
ฉะนั้น เมื่อเรารู้
ใจในชีวิตของเราแล้ว
เราเข้าใจในชีวิตของเราแล้ว
ก็อย่าพึงพากันประมาทอย่าพากันขาดสติ
ก็อย่าพึงพากันประมาทอย่าพากันขาดสติ
อย่าทำสิ่งที่
อย่าทำสิ่งที่
มันมีสาระน้อยหรือว่ามันไม่มีสาระอย่าไปทำในชีวิตของเรา
นะมันมีสาระน้อยหรือว่ามันไม่มีสาระอย่าไปทำในชีวิตของเรา
เพราะชีวิตของเรานั้น
เพราะชีวิตของเรานั้น
มันสั้นเหลือเกิน
มันสั้นเหลือเกิน
มันไม่ได้ยาว
มันไม่ได้ยาว
มันไม่ได้นานมัน
มันไม่ได้นานมันมันไม่ได้คงทน
ถาวรอะไร สักวัน
ถาวรอะไร
ธาตุทั้งสี่
สักวัน
คือดินน้ำ
ธาตุทั้งสี่คือดินน้ำ
ไฟลม
ไฟลมจะต้อง
จะต้อง ไปสู่ที่ที่เขามา
กลับไปสู่ที่ที่เขามา
คือแตกสลายไป
คือแตกสลายไป
นั่นเองธาตุดินก็ไปหาดินธาตุน้ำไปหาน้ำธาตุลม
นั่นเองธาตุดินก็ไปหาดินธาตุน้ำไปหาน้ำธาตุลมก็ไป
ในอากาศธาตุไฟก็กลับ
ในอากาศธาตุไฟก็กลับ
คืนสู่
คืนสู่
เขานั่นเอง
ธรรมชาติของเขานั่นเอง
สาธุชน ทั้งหลาย
สาธุชนทั้งหลาย
เจริญมรณา
เมื่อเราเจริญมรณานุสติระลึกนึกถึงความตายให้สม่ำเสมอ
ระลึกนึกถึงความตาย ชีวิตของเราก็จะ
นะชีวิตของเราก็จะดำเนิน
ดำเนิน ไปในทางที่
ไปในทางที่ไม่ประมาทนั่นเอง
อย่าลืมทำสิ่งที่
อย่าลืมทำสิ่งที่
มีประโยชน์มีสาระ
มีประโยชน์มีสาระในชีวิตของเรา
เรา พึงหลีกเลี่ยง
พึงหลีกเลี่ยง
ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระสาระน้อยก็
ในสิ่งที่ ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระมีสาระน้อยก็
เราชีวิตของเราก็จะ
หลีกเลี่ยงเอาชีวิตของเราก็จะ
มีกำไร
มีกำไร
ไม่ขาดทุน
นะ ไม่ขาดทุน
ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่
นะชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่
ประเสริฐ อย่างแน่นอน
ประเสริฐอย่างแน่นอน
ธรรมะเตือนใจในคลิปนี้ฝากท่านสาธุชนทั้งหลาย
ธรรมะเตือนใจในคลิปนี้ฝากท่านสาธุชนทั้งหลายพินิจพิจารณา
พิจารณา ให้แยกคาย
ให้แยบคาย ก็แล้วกัน
ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน
ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่าน
ขอเจริญพร
ขอเจริญพร